วันนี้เราเดินทางนะครับ ไปวัดวังขนาย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะไปชุบตัวนะครับ เผื่อผิวพรรณวันนะจะได้เป็นทองนะครับ เดินทางไปวันนี้มีคนขับรถนะครับ
วันนี้เปลี่ยนคนขับรถ
คุณพรชัยอำไพผู้เป็นคนขับนะครับ แล้วก็
ก็ต้องลงเอานะ
วันนี้มี
ไม่เอาเลยนะ
มีกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแขกกิตติมศักดิ์นะครับ อันนี้น้องบีนะครับ ส่วนอันนี้ก็คุณพี่ชำเลืองกับเจ๊หญิงนะครับ วันนี้เราจะไปด้วยกัน ไปชุบตัวให้เป็นทองให้หมดเลยนะครับ ขอพรพระแม่คงคาชำระล้างสิ่งไม่ดีให้หมด โรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ขอพรหนึ่งให้น้องบีมีรูปร่างผิวพรรณผ่องใสเปล่งปลั่งอรชรสวยงามนะครับ ให้คุณน้าเลืองมีสุขภาพแลแข็งแรง มีแรงทำนาดำนาต่อไปนะครับ
บอกจะไล่
จ่ายมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เจ๊หญิงก็ไม่ต้องเอาอะไรเยอะเพราะมีมากแล้ว
บอก
เอาแค่รางวัลที่หนึ่งสักห้าใบนะครับ
น้อยไปหรือเปล่าวันที่หนึ่ง
อันนี้คนขับนะครับ ว่าที่ร้อยตรีพรชัยอำไพผู้นะครับ วันนี้เป็นผู้ทำเดินทางนำเราไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปถึงวัดวังขนายนะครับ ไปรักษาสุขภาพก่อนนะครับ ตอนนี้ร่างกายไม่ค่อยสู้ดี วันนี้มาชุดทรงองค์เครื่องสีม่วง <laughs>
วันเสาร์
เนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ กินไก่เข้าไปปากม่วงไปแล้วครับ
ตัวอะไร
เนี่ย วันนี้เราจะนำพานะครับ คุณพรชัยเป็นคนขับรถพาเราไปนะครับ พบกันนะครับกับอาจารย์มิตรแดนสยามนะครับ ใครไม่ดูช่องอาจารย์มิตรแดนสยามจะเสียใจนะครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้คนเสื้อเขียวมาด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> อันนี้เขียวเหลืองนะครับ อันนู้นสีสีฟ้านะครับ วันนี้มาวัดวังขนายนะครับ มาแช่น้ำแร่รักษาสุขภาพ รักษาโรคภัยไข้เจ็บนี่ครับผู้นำคุณพรชัยไพผู้ผู้นำนะครับวันนี้เรามาที่วัดวังขนายท่าม่วงกาญจนบุรีครับมาแช่น้ำแร่รักษาสุขภาพจากโรคภัยไข้เจ็บ ใครว่างเว้นก็มานะครับ มาแช่น้ำแร่กันเพื่อรักษาสุขภาพนะครับ